นายณภัทรกลับมาแล้วโพสต์รูปนี้ชาวเน็ตอดใจไม่ไหว เม้นพึบอีกหนึ่งหนุ่มพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 3 นายณภัทรที่ไม่ว่าหนุ่มคนนี้จะขยับตัวทำอะไร ก็มักจะได้ความสนใจไม่น้อย ซึ่ง status หัวใจก็เพิ่งจะกลับมาโสดหมาดๆถอยสถานะกลับไปเป็นเพื่อนกับใบเฟิร์นพิมชนกอีกครั้งล่าสุด 17 กรกฎาคมหนุ่มนายได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายจากการโพสต์ภาพบนอินสตาแกรมไปหลายสัปดาห์ โดยหนุ่มนายก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตน ยืนโพสท่าหล่อๆเท่ๆ โปรโมทเสื้อผ้าให้กับแบรนด์หนึ่ง บอกเลยว่าความหล่อนั้นคือหล่อตะโกนจริงๆ แต่ทว่างานนี้ชาวเน็ตก็ได้แห่มากดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบ เช่น ไม่ว่าจะสาหัสกับเรื่องอะไร ก็แล้วแต่ชีวิตต้องเดินต่อไปค่ะ ยังมีเรื่องราวอยู่ข้างหน้าให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย เรื่องที่ผ่านมา มันคือความทรงจำดีๆ เราก็เก็บมันไว้ อนาคตใครจะไปรู้ เราอาจจะได้หวนกลับมาเจอคนในความทรงจำอีกก็ได้ นายมาแล้วคิดถึงมาก รักนะ ชื่นชมสปิริตที่คนเก่งมาก ผมเสียใจก็ยังทำงาน รักพี่เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ทำงานให้ดีอย่างนี้ต่อไป